สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA เปิดเวทีใหญ่ระดับประเทศ Startup Thailand League ปีที่ เจ็ด เพื่อเฟ้นหาสุดยอดสตาร์ทอัพระดับมหาวิทยาลัยทั่วไทยนะคะ โดยในปีนี้ได้ทำการเปิดรอบคัดเลือกใน สี่ ภูมิภาค คือภาคเหนือนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดนครราชสีมา ภาคใต้ที่จังหวัดสงขลาและภาคกลางตะวันออกนะคะที่กรุงเทพ พร้อมประกาศผลสุดยอด Startup Thailand League ภูมิภาคสุดท้าย คือภาคกลางตะวันออกโดยมีดร.กิตผกาบุญเฟื่องนะคะ รองผู้อำนวยการด้านระบบนวัตกรรม NIA เป็นประธานในการมอบโล่เกียรติยศ และคุณนาตยานะคะ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจลูกค้า เอส เอ็ม อี Startup ธนาคารออมสินเป็นผู้มอบเงินรางวัล พร้อมชวนร่วมลุ้นนะคะ และเชียร์แชมป์จากทุกภูมิภาคที่เข้ารอบชิงชนะเลิศ เป็นสุดยอดแห่งปีในการแข่งขัน Startup Thailand League สองพันยี่สิบสาม นะคะ ระดับประเทศในปลายเดือนกรกฎาคมนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็โครงการ Startup Thailand League นะคะก็เราจัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีนี้ก็เป็นปีที่ หก นะฮะที่เราตัดเข้ามา ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจากการแข่งขันประกวดทั้งหมดตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมี ยี่สิบแปด มหาวิทยาลัยทั่วประเทศเข้าร่วม แต่ปีนี้มากสุดประวัติการก็คือประมาณ สี่สิบแปด มหาวิทยาลัยทั่วประเทศในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมีการ pitching ในแต่ละภูมิภาค ได้ผู้ชนะเลิศของแต่ละภูมิภาค ซึ่งวันนี้เป็นของภาคกลางและภาคตะวันออก ซึ่งก็ได้ผู้ชนะเลิศแล้ว แต่ท้ายที่สุดนะจากการประกวดเหล่านี้เนี่ยเราจะได้ไอเดียจากน้องๆนิสิตนักศึกษามากมายนะ แต่มันจะมีอยู่ประมาณ ร้อย ทีม ที่จะเข้าไปสู่กระบวนการที่เราจะให้เขาทำ prototype แล้วก็มา Demo Day จะไปจัดวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ซึ่งจะเป็นช่วงหนึ่งที่น้องๆได้เอาไอเดียต่างๆเนี่ยมาลองลงมือปฏิบัติให้เป็นต้นแบบจริงๆ แล้วมาทำเป็น Demo Day ให้คนมาเห็นจริงๆ แต่ท้ายที่สุดนะสิ่งที่เราคาดหวังจากทั้งหมดนี้เนี่ยที่ผ่านมาโครงการของเราเนี่ยไม่ได้เพียงแต่เอาน้องๆเข้ามาในกระบวนการของการฝึกอบรมที่จะเป็นผู้ประกอบการ แต่เราได้มีการฝึก บรรดาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆนะให้สามารถมีความรู้ทักษะในการพัฒนาน้องๆ ฉะนั้น น้องๆอาจจะเป็นนักศึกษาที่ไหนก็ได้ อาจจะไม่ได้เข้าลีกในปีนี้ แต่อาจจะไปปรึกษาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยทั้ง สี่สิบแปด มหาวิทยาลัยเพื่อใช้ไอเดียของลีกเข้าไปช่วยก็ได้ แต่สำคัญที่สุดนะเราอยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนว่า เมื่อเราได้มาอยู่ใน Startup Thailand League แล้วเนี่ยสิ่งที่ทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติคาดหวัง สิ่งที่พี่ให้ว่าพี่เต๊ะก็คาดหวังเหมือนกัน ก็คือน้องๆสามารถเป็นผู้ประกอบการที่แท้จริง จดทะเบียนบริษัท หรือทำธุรกิจมีไอเดียดีๆ สิ่งเหล่านี้สาเหตุทำไมที่เราต้องบอกว่าต้องการเน้นย้ำอยากให้มีการทำธุรกิจจริง นั่นคือสิ่งพิสูจน์นะว่าสิ่งที่น้องทำมันสามารถเป็นจริงได้ และทำธุรกิจให้มันเกิดขึ้นได้ ตัวสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเราเนี่ยเราก็มีตัวกลไกต่างๆ ทั้งการเงินและที่ไม่ใช่การเงินในการช่วยน้องๆให้สามารถเป็นผู้ประกอบการอย่างแท้จริงอยู่แล้วค่ะ
ครับก็จริงๆโครงการนี้เราอย่างที่ดร.กิตประกาศพูดนะครับเราอยากต่อยอดน้องๆที่แม้วันนี้ชนะเลิศหรือไม่ชนะเลิศเนี่ยน้องๆก็สามารถที่จะเอาไอเดียมาตั้งเป็นบริษัทได้ แล้วเราก็จะมีการสนับสนุนต่อยอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ปรึกษา mentor นะครับที่จะทำให้ไอเดียของของน้องเองเนี่ยมีความแหลมคมมากขึ้น มีความเป็นไปได้เชิงธุรกิจมากขึ้นนะครับแล้วก็จากการแข่งขันในครั้งนี้เองเนี่ยเราจะคัดเลือก ร้อย แล้วก็ภายใน ร้อย ทีมเนี่ยเราก็จะมีที่ปรึกษาลงไปช่วยเหลือด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทำปรับปรุงไอเดียเริ่มต้นณวันนี้ แล้วก็มาโชว์อีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าใครก็ตามที่สนใจเนี่ยไปดูผลงานน้องๆได้นะครับ แล้วก็ผลงานน้องเนี่ยใครบริษัทไหนอยากจะมาเป็น partner ด้วย หรืออยากเป็นลูกค้าก็สามารถมาพูดคุยมาช้อปปิ้งกันได้นะครับ ก็หวังว่าจะสามารถเป็นการต่อยอดให้กับน้องๆด้วยในอนาคตครับผม
เรากำลังจะบอกว่าหลังจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยเหตุการณ์นั้นท้าทายทุกบริษัทขนาดกลางขนาดใหญ่รวมถึงน้องๆที่เป็น Startup Thailand League แล้วก็ Startup ด้วย แต่ด้วยความที่เรารู้อย่างหนึ่งว่า Startup เนี่ยมันมีระบบของการทำที่ไซส์เล็กอยู่แล้ว ก็ Lean Management อยู่แล้ว ฉะนั้นเขามีการปรับตัวค่อนข้างไวกับสถานการณ์ของการที่เกิดโควิดที่เกิดขึ้น ฉะนั้นเขามีการปรับนะจากสถิติที่เราดูแล้วเนี่ยปรากฏว่า Startup เนี่ยได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจ Business Model รูปแบบใหม่ ตอบกับไลฟ์สไตล์รูปแบบใหม่ได้ดีขึ้น ฉะนั้นถามว่า Startup มีปัญหาอะไรกับเรื่องของสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไหม ปรากฏว่าเขาเป็นหนึ่งกลุ่มที่เปลี่ยนได้ไว และสามารถกลับพลิกฟื้นธุรกิจ และบางรายโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของ insurance เรื่องของ FinTech เรื่องของ health เรื่องของไลฟ์สไตล์ เรื่องของเกษตรอาหาร และการแพทย์กลับกลายเป็นจุดหนึ่งที่สามารถเติบโตได้มากกว่าเดิมซะอีกจากสถานการณ์ตรงนั้นนิสิตนักศึกษาสนใจค่อนข้างจะมากนะคะ จาก สี่สิบแปด มหาวิทยาลัยทั่วประเทศเราจะเห็นเลยว่าการประกวดไอเดียปีนี้เนี่ยน้องๆส่วนใหญ่เนี่ยโฟกัสอยู่ สาม กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มกลุ่มของเกษตรแล้วก็อาหารแน่นอนที่สุดเราเป็นประเทศที่เน้นเรื่องของ AdTech กับเรื่องของ Food Tech อยู่แล้วนะกลุ่มที่สองจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกไลฟ์สไตล์ก็คือใช้ชีวิตความเป็นอยู่เกี่ยวกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะเห็นว่ากลุ่มของอุตสาหกรรมที่ทำด้านนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ตอบโจทย์ แล้วก็สามารถทำให้ตอบสถานการณ์ในปัจจุบัน และกลุ่มที่สามที่เข้ามาก็คือกลุ่มเรื่องของการแพทย์ Telehealth Telemed การลดความเหลื่อมล้ำสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้มากขึ้น ซึ่งบอกได้เลยว่าโจทย์ทั้งสามอย่าง หรือว่าสิ่งที่เขามุ่งเน้น แสดงให้เห็นว่าตัวของ Startup Thailand หรือตัวของน้องๆเด็กๆนักศึกษาเนี่ยมีความสนใจในการที่จะแก้ปัญหาของประเทศไทย ทั้งในทางเศรษฐกิจแล้วก็ทางสังคมค่ะ
ก็เราจะมีการต่อยอดคืออยากจะให้น้องๆเนี่ยได้เข้าสู่กระบวนการ mentorship ก็คือจะมีที่ปรึกษาให้นะครับ เพราะว่าไอเดียวันนี้อาจจะต้องมีการปรับ fine tune ให้ให้มีความเป็นไปได้ในเชิงธุรกิจมากขึ้น อันที่สองนะครับก็เข้าสู่การที่จะเป็นการหาระดมทุนนะครับเพื่อเริ่มทำ prototype เริ่มทำธุรกิจอย่างจริงจังนะครับ ซึ่งก็มีแหล่งเงินทุนเยอะแยะมากมาย และกระบวนการหนึ่งที่เราพัฒนาอยู่ก็คือ Angel Investor พยายามที่จะพัฒนา Angel ด้วย แล้วก็ให้ Angel นั้นได้มาเจอน้องๆ เพื่อที่จะมาลงทุนในช่วงการเริ่มต้นธุรกิจด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญมากๆเลยคือหลังจากนี้เราก็จะพาไปออกสู่ตลาดด้วย แล้วก็มีโครงการต่อยอดที่เรียกว่า Startup Thailand Marketplace นะครับ เพื่อที่ให้น้องๆเนี่ยได้มีเอา prototype เอาสิ่งต่างๆที่พัฒนาออกมาแล้วเป็นธุรกิจเนี่ยสามารถออกสู่ตลาดที่เป็น mass มากขึ้น บี ทู ซี หรือ บี ทู บี ต่อไปในอนาคตด้วย ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเราไม่ได้มีแค่จบแค่โครงการ Startup Thailand League อย่างเดียวนะครับเราก็มีโครงการต่อยอดเพื่อจะคาดหวังตามที่ดรกิตประกาบอกก็คือว่าให้น้องๆได้ทำธุรกิจได้อย่างจริงจังนะครับแล้วก็เติบโตได้ครับสตาร์ทอัพเป็นเครื่องจักรสำคัญของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น corporate ขนาดใหญ่หรือจะเป็น เอส เอ็ม อี สตาร์ทอัพก็เป็นหนึ่งรายที่สามารถช่วยเอาเทคโนโลยีมาขับเคลื่อนทางด้านของเศรษฐกิจของประเทศได้ ก็หวังว่าจะเป็น อีกเครื่องจักรสำคัญที่เราสามารถทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงแบบนี้ไปได้นะครับแล้วก็สตาร์ทอัพเองสามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลาย อุตสาหกรรมหรือ challenge อะไรต่างๆ ที่กำลังเข้ามาเนี่ยเขาสามารถที่จะปรับแล้วก็ เขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะครับคิดว่าจะเป็นปัจจัยสำคัญทำให้เราสามารถรอดผ่านเศรษฐกิจปัจจุบันตรงนี้ไปได้ครับ
ในมุมมองของพี่อะพี่ยังมองว่าสตาร์ทอัพยังคืออนาคตของประเทศไทยอยู่นะคะ ฉะนั้นอนาคตของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับน้องๆนักศึกษาที่เป็นวันนี้แหละว่าในอนาคตไม่แน่ไม่มีใครเป็นสตาร์ทอัพ forever เป็นสตาร์ทอัพเสร็จปุ๊บ raise fund ในตลาดหลักทรัพย์ได้ ในที่สุดอนาคตคุณก็อาจจะเป็น large enterprise และในที่สุดคุณจะเป็น brotherhood อาจจะมาช่วยน้องๆที่เติบโตในอนาคตได้ ฉะนั้นบอกแล้วนะวัฏจักรของการเป็นผู้ประกอบการสตาร์ทอัพคือแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองค่ะ
และสำหรับทีมผู้ชนะเลิศนะคะรางวัลสุดยอด Startup Thailand League ภาคกลางตะวันออก ได้แก่ทีม Sparker นะคะจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยังไงนะคะทางรายการก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะคะ